ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน มาต่อกันที่กิจกรรม CSR ของคณะนักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง รุ่นที่ สิบสี่ หรือ มสสิบสี่ ในพิธีมอบหน้ากากอนามัยจำนวน หนึ่งหมื่น ชิ้น เพื่อถวายความปลอดภัย แด่พระคุณเจ้า เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำโดยพลเอกดอกเตอร์มารุต ปัชโชตสิงห์ ผู้อำนวยการหลักสูตร มส สมาชิกวุฒิสภา ดอกเตอร์สฤษฎเกียรติ แจ่มสมบูรณ์ และคณาจารย์ ร่วมกับคุณพิเศษศักดิ์ ภักดีเทวา ประธานรุ่น มสสิบสี่ และเพื่อนๆ มสสิบสี่ ร่วมกันมอบหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า จำนวน หนึ่งหมื่น ชิ้น ให้กับพระดอกเตอร์ปัญญานันทมุนี เจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎ์ และท่านเจ้าอาวาสได้แสดงธรรมเทศนา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดี ให้แก่คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และนักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่ สิบสี่ หรือ มสสิบสี่ ในการทำบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
วันนี้ ได้รับสิ่งที่ควรได้รับ จากคณะ ศึกษาเรื่องความมั่นคง สูงสุดของชาติ ความมั่นคงของชาติก็มาจาก ความมั่นคงของมนุษย์ ความมั่นคงของทรัพยากรที่มนุษย์ควรจะได้รับ และมั่นคงในฐานะที่ทุกคน รักษาวัฒนธรรม แห่งความดีไว้ในความเป็นมนุษย์ สิ่งสำคัญ ที่ถือว่ายอด ของความมั่นคงคือ การเคารพ กฎหมาย ระเบียบวินัยใดที่ เรารวมกัน ให้เกิดเป็นข้อปฏิบัติ ขอให้ช่วยกัน เร่งรัดว่า สิ่งเหล่านั้นแหละ จะทำให้เผ่าพันธุ์ของมนุษย์เรา ยังคงอยู่ตลอดไป อามาขออนุโมทนากับทุกท่าน ที่ได้ ลึกถึงวัด เพราะวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน นั้นทุกคนจึง ได้รับ สิ่งที่เรียกว่า คนดีในสังคม ความ สงบร่มเย็นของสังคม วัดจะเป็นตัวช่วยผลิตช่วยสร้างสิ่งเหล่านั้น ขอให้ทุกท่านจงได้ ความมั่นคงในชีวิตด้วย ด้วยหลักว่า ท่านอยู่ที่ไหนขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัย เจริญก้าวหน้าเพื่อรักษาชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดไปเจริญพร
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง